สวัสดีนะครับพบกับผมป้องแล้วก็ช่อง SunnyLiu นะครับ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตว่าในอัปเดตล่าสุดเนี่ยนะครับ เราปั้นอะไรกันดีหรือมีอะไรที่ผมแนะนำบ้างนะครับ อัปเดตล่าสุดก็จะเป็น patch ที่คุกกี้ Coffee Candy เป็นคุกกี้ตัวใหม่ แล้วก็มีการ buff สติงเยลลี่แล้วก็คุกกี้เชอร์รี่อยู่แล้วนะครับผมโอเค ก็เริ่มจากคุกกี้ epic หน้าปั้นก่อนเลยนะครับ ในการเป็นไม้หนึ่งนะ ผมมองว่านะตอนนี้เนี่ยผมให้อันดับหนึ่งนะครับผมเท่ากันเลย 2 ตัวก็คือคุกกี้กล้วยไม้กับสติงเยลลี่นะครับฟังไม่ผิดหรอกครับสติงเยลลี่ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งเท่ากับกล้วยไม้นะครับ2ตัวนี้มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน แต่มีข้อดีที่เหมือนกันก็คือปั้นง่าย ข้อดีคือกล้วยไม้เป็นตัวที่เล่นง่าย คือในการเล่นชิงถ้วยเนี่ยมันไม่ต้องยื้อเลยนะครับผมมันเล่นชิลมาก แต่สติงเยลลี่นั้นต้องยื้อนะครับต้องยื้อในเกือบจะทุกเซตแต่สติงเยลลี่แต้มดีกว่ากล้วยไม้นะครับผมฉะนั้นผมก็เลยมองว่ามันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน ตัวหนึ่งแต้มเยอะแต่ยื้อแบบยื้อหนัก ตัวหนึ่งเล่นง่ายแต่แต้มน้อยกว่านิดเดียวจริงๆ ผมก็เลยให้เป็นอันดับหนึ่งเท่ากันสำหรับกล้วยไม้แล้วก็สติงเยลลี่นะครับ ต่อไปเป็นอันดับ 2 ร่วมก็คือดีเท่ากันก็คือคุกกี้บัตเตอร์แบร์แล้วก็เป็นคุกกี้จอมโจร นะครับผม2ตัวนี้ก็มีข้อเสียอันใหญ่มากก็คือต้องทำสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับผมให้เลเวลตันแล้วก็แต้มสู้ 2 ตัวนั้นได้ไหมหมายถึงสู้กล้วยไม้กับสติงเยลลี่ได้ไหมแต้มไม่เท่านะครับผมแต่ผมมองว่า 4 ตัวนี้ก็ตัวใดตัวหนึ่งก็ใช้งานจริงได้ดีมากๆนะครับผม ส่วนคุกกี้ตัวใหม่ Coffee Candy แต้มดีไหมนะครับชิงถ้วยแต้มกากนะครับผม Breakout ผมยังไม่เห็นคนใช้ ใช้เป็นผัด 2 ได้ในบางเซตแต่โดยรวมเก่ารัดกระสมยังใช้งานครอบคลุมได้มากกว่า ผมก็เลยมองว่าถ้าไม่ได้แบบสายสะสมหรือจะเอาไปเล่น challenge อ่ะไม่ค่อยแนะนำนะครับใช้งานจริงไม่ค่อยแนะนำเลยสำหรับ Coffee Candy นะครับ ต่อไปเป็นผัด 2 ใช่ไหมครับผัด 2 เหมือนเดิมครับเป็นเก่ารัดกับโสมนะครับเจ้าเดิมเจ้าเก่านะครับก็ถ้ามีโสมใช้โสมแต่ถ้าโสมตันแล้วตัวอื่นๆเราตันหมดแล้วอยากหาตัวทำเพิ่มเก่ารัดครับผมว่าใช้งานได้ดีหลายๆเซตคือมันแล้วแต่เซตบางเซตเก่ารัดดีกว่าบางเซตโสมเล่นดีกว่าอะไรพวกนั้นนะครับสลับสลับกันไป ต่อไปนะครับพันปีก็ยังเป็นตัวที่แต้มดีที่สุดในชิงถ้วยนะครับอันดับ1 map ใหม่มาเขาก็ยังครองอันดับ1อยู่นะครับผมแต่ก็เป็นตัวที่ต้องทำเยอะทั้งสัตว์เลี้ยงทั้ง candy บาบาบานะครับ ต่อไปเป็นเจ้าตัว สมบัติแล้วกันนะครับแล้วก็เกมเนี่ยมันมีเกมนี้มันมีการอัปเดต buff ตัวเก่าๆมาอะไรเงี้ยถ้าคุณกลับมาเล่นอาจจะมีบางตัวที่คุณใช้งานได้ดีอยู่เช่นแบบเอ็กน็อก มัดชงมัดฉาอะไรพวกนั้นถ้าเพื่อนๆกลับมาเล่นก็แนะนำว่าลองดูคุกกี้ใน ID ก่อนว่า มีตัวไหนที่เวลตันแล้วมันแบบเพิ่ง buff มาใหม่ๆอะไรเงี้ยผมว่าบางตัวมันใช้งานได้ดีมากๆอยู่นะครับ ต่อไปเป็นในส่วนของสมบัตินะครับ สมบัติเนี่ยผมจะแยกเป็นหมวดแรกก่อน ก็เป็นสมบัติทำแต้มทั่วไปนะครับ ก็จะแนะนำให้ปั้น2ชิ้นนะครับจากใน list นี้ ชิ้นแรกได้แก่เครื่องพิมพ์ดีดอัตโนมัตินะครับ สมบัติชิ้นใหม่ดีไหมดีนะครับ เล่นกับสติงเยลลี่ก็ดีเล่นกับเซตอื่นก็เล่นได้นะครับผม แล้วก็ต่อไปนะครับที่จะแนะนำก็จะเป็นเจ้าตัวกระดิ่งนะครับผม แล้วก็เป็นแหวน เข็มกลัดครับ แล้วก็มีกระบอกลูกศรครับ แล้วก็มีเจ้าตัวยาบำรุงครับ แล้วก็มีต๊อกนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็โก่งจริงๆโก่งผมว่าก็ได้อยู่นะครับ ยังได้อยู่แต่ท้ายๆแล้วนะครับ แล้วก็เจ้าตัวสมบัติกรรไกรสลับเวลาเนี่ย ผมเห็นว่าในชิงถ้วยเหมือนจะมีแค่ถ้าเล่นก็จะแนะนำแค่สติงเยลลี่ ถ้าเล่นเซตอื่นก็อาจจะเป็นอันดับท้ายๆหน่อยที่จะแนะนำพอๆกับโก่งบทยาแหละ นะครับผม โอเค แล้วก็สมบัติ Legendary ก็ยังแต้มดีสุดๆนะครับ ใช้ในโอ้โห ใช้เยอะใช้เยอะนะครับผม ประมาณนี้สำหรับความเห็นของผมว่าอัปเดตนี้เราจะปั้นอะไรกันดีเนี่ยนะครับผมก็ใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยตรงไหนหรืออยากเสริมประเด็นอะไรก็พูดคุยใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แต่ส่วนตัวเดี๋ยวผมค่อนข้างทึ่งกับสติงเยลลี่นิดหนึ่งคือ เอ้ย มันมารอบนี้มันดีมากมันแบบมาแรงแซงทางโค้งนะครับผมแต่ย้ำอีกทีหนึ่งว่าสติงเยลลี่ที่เห็นแต้มเยอะๆเนี่ย แต่ละเซตถ้าใครเคยเห็นจังหวะแล้วก็จะทราบว่ามันต้องอาศัยการยืดในระดับหนึ่งถามว่ายากมากไหมบางด่านก็ยากบางด่านก็ยื้อไม่ได้ยากมากนัก แต่คือถ้าคุณเป็นสายเล่น hardcore แบบเอ้ยเล่นเซตยากๆไหวเนี่ยสติงเยลลี่ดีกว่านะครับผมดีกว่ากล้วยไม้ถ้าคุณเล่นเซตยากๆไหวนะ ถ้าไม่ชัวร์ตัวเองแบบเราเน้นชิลหน่อยก็กล้วยไม้แหละนะครับ ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดๆไป สวัสดีครับ